สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ ก็พบกับหมอน้ำนะคะ Nam Banthita นะคะ วันนี้หมอน้ำจะมาพูดเรื่องของนะคะบ้าน นะคะของจิตวิญญาณ ซึ่ง topic เนี่ยนะคะมีFC ของหมอน้ำท่านหนึ่งเนาะซึ่ง คอมเมนต์ใต้คลิป YouTube หรือว่าคลิป โพสต์ที่หมอน้ำโพสต์หน้าชุมชนเนี่ยอันนี้จำไม่ได้มากนัก แต่ว่าหมอน้ำจดเอาไว้นะคะว่า มี FC อยู่ท่านหนึ่งนะคะ อยากให้หมอน้ำอธิบายขยายความในเรื่องของคำว่าบ้านของจิตวิญญาณนะคะ ก็คงจะอยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ใช่ไหมคะ ก็เล่าที่มาก่อนนะคะ มันมีความเชื่อมโยงกันเนาะบ้านของจิตวิญญาณก็คือที่ ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถ้า เราเป็นชาวพุทธศาสนิกชนนะคะ หรือว่านับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะคะ พระองค์เนี่ยนะคะ พระพุทธองค์เนี่ยซึ่งหมอน้ำจะเรียกพระตถาคตเนาะพระตถาคตเนี่ยท่านตัดที่แห่งนั้นน่ะบ้านแห่งจิตวิญญาณนั้นน่ะพระองค์ให้คำนิยามว่าเรียกว่านิพพานนะคะ เรียกว่านิพพาน หรือว่าอาจจะเรียกว่าวิมุตติก็ได้นะคะมีหลายคำเรียกที่เรียกคำว่านิพพานมีหลายคำเรียก ซึ่งในคำสอนของศาสนาพุทธก็จะมีเขียนไว้ เรียกเอาเป็นว่าที่คนรู้จักกันทั่วๆไปสำหรับชาวพุทธศาสนิกชนก็คือคำว่านิพพานเนาะเพราะฉะนั้นบ้านแห่งจิตวิญญาณหรือบ้านของจิตวิญญาณนะก็คือนิพพานนั่นแหละค่ะ นิพพานเนี่ยพระองค์ได้อธิบายไว้ว่า คือที่เป็นมหาสุญญตานะคะ อธิบายความกว้างไม่ได้ความใหญ่ไม่ได้ มันไม่มีประมาณนะคะมันไม่มีประมาณมันเป็นมหาสุญญตานะคะแต่ถ้าในทางสากลนะคะในทางสากลเนี่ยเขาจะเรียกคำเนี้ยนะคะคำว่าบ้านแห่งจิตวิญญาณหรือนิพพานเนี่ยว่า source energy ตัวย่อก็คือ S นะคะ S นะคะ S snake อะค่ะแล้วก็ E นะคะ source energy นะคะก็คือเป็นแหล่งพลังงานนะคะขนาดใหญ่เป็นมหาสุญญตาขนาดใหญ่ ซึ่งพวกเราเนี่ยมวลมนุษยชาติหรือแม้กระทั่งสรรพสัตว์ทั้งหลายนะหรือแม้กระทั่งนะคะภพภูมิเทวดานะคะเราเนี่ยมีแหล่งกำเนิดมาจากตรงนั้นนั่นคือบ้านที่แท้จริงของเรา เพราะฉะนั้นถ้าในคลิปวิดีโอของหมอน้ำในช่อง allweareoneness นะคะหรือว่าช่อง TikTok หรือว่าอะไรที่หมอน้ำจะพูดเรื่องของบ้านของจิตวิญญาณบ้านของจิตวิญญาณเนี่ยก็ขอให้เข้าใจว่าก็คือนิพพานนั่นแหละก็คือวิมุตตินั่นแหละก็คือ source energy นั่นแหละนะคะคือบ้านของพวกเราคือแหล่งที่มาของพวกเรา นะคะก่อนที่เราจะมาเกิดที่นี่และ ความสำคัญว่าทำไมเราจะต้องกลับบ้านตรงนั้นจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยพวกเราเนี่ยผมว่าน้องก็ขอกล่าวในนามที่เราเป็นมนุษย์เนาะเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย เราอะมีบ้านตรงนั้น บ้านแห่งจิตวิญญาณตรงนั้นน่ะหรือนิพพานตรงนั้นหรือ SE ตรงนั้นหรือ Source Energy ตรงนั้นน่ะ คือตรงนั้นน่ะมีพร้อมทุกอย่างเช่นเวลาที่เราปรารถนานะคะที่เราอยากจะกินอะไรสักอย่างนึงอ่ะคือแค่นึกอ่ะ ก็อิ่มแล้วก็ได้กินแล้ว เราอยากจะไปทะเลใช่ไหมคะถ้าเราเป็นมนุษย์ก็อาจจะต้องแบบ เราเกิดมาบนโลกเราก็ต้องขับรถไปใช่ไหมเราต้องมี activity เราต้องมีกิจกรรมที่จะต้องทำเพราะว่าโลกที่เรามาเกิดเนี่ยเป็นโลกแห่งการกระทำเป็นโลกแห่งการลงมือทำมันตรงนี้ไงเราถึงได้เลือกมาเกิด เพราะว่าเราอยู่ตรงบ้านเก่าของเราอะนะครับที่บ้านที่ชื่อว่านิพพานเนี่ยบ้านแห่งจิตวิญญาณของเราบ้านของเราจริงๆของพวกเราทุกคนเนี่ย ตรงนั้นมันแบบว่าคุณคิดดูนะคุณตื่นมาแล้วคุณก็แบบว่ามันมีทุกอย่างอยากได้ทะเลทะเลก็มาอยู่ตรงหน้าอยากได้อะไรก็มาอยู่ตรงหน้าอยากกินอะไรก็มาอยู่ตรงหน้านึกอะไรมันคือมันสมหวังสมปรารถนาไปหมด มันก็เป็นที่มาของคำว่า manifest การ manifest ก็คือแบบนึกอะไรก็เหมือนดีดนิ้วเหมือนเสกปึ้งได้ละปึ้งได้ละ ถ้าชีวิตเราเจอแบบนั้นมานานๆอ่ะ พวกเราอ่ะก็เลยเบื่อไง เพราะว่าอะไรมันได้มาง่ายอ่ะแบบคิดก็ได้คิดก็ได้อ่ะมันจึงเป็นความเบื่อของพวกเราเราจึงเลือกนะคะที่จะขอมามีประสบการณ์และเราก็เลือกที่ไปหลายโลกหลายโลกและณปัจจุบันนี้ตอนนี้เราเลือกโลกนี้ นะคะเราเลือกที่จะมาเกิดโลกนี้เพื่อที่จะมาหาประสบการณ์ที่มันแบบว่าเฮ้ยมันต้องลงมือทำสิจะได้ประสบความสำเร็จไม่ใช่นึกอยากจะมีหุ่นสวยมันก็หุ่นสวยเลยนึกอยากจะทำอะไรมันก็แบบได้เนรมิตแบบสมใจปรารถนาโดยง่ายมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราจึงแบบอยากมาเกิดเพราะเราอยากลิ้มรสความทุกข์เป็นยังไงอ่ะหน้าตาเป็นยังไงความทุกข์การพัดภาคอ่ะมันเจ็บปวดความเจ็บปวดมันหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยรู้จักอารมณ์นี้ ความรักนะคะความสมหวัง ความทุกข์นะคะความพัดภาคความกลัวความวิตกกังวล มันรู้สึกยังไงเหรอเราอยากรู้หรือว่าความสำเร็จที่เกิดจากการลงมือทำจริงๆอ่ะ มันแบบ มันหอมหวานแค่ไหนมันเป็นยังไงเหรอคือเราไม่เคยสัมผัส อารมณ์ความรู้สึกแบบนั้นเราจึง เลือกที่จะมาเกิดลองไปเที่ยวที่ดาวโลกดูซะหน่อยสิเพื่อไปลิ้มรส ว่าการที่ได้ลงมือมาทำนู่นนี่นั่นเนี่ยมันเป็นยังไงหรือว่าถ้าเกิดว่าเราต้องพัดพรากสูญเสียจริงๆอ่ะเรา ความรู้สึกที่เขาเป็นทุกข์กันอ่ะมันทุกข์แบบไหนหรอแบบไหนเรียกว่าทุกข์มันต้องรู้สึกยังไง อยากมามีประสบการณ์นะคะแต่พอ ความตั้งใจแรกที่จะมาตั้งใจมาแค่แป๊บเดียว แป๊บเดียว แต่มันไม่แป๊บไงคะมันลงมายาวเลยลงมายาวตรงที่ว่าคือเราขอมาขอลงไปเที่ยวแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลือกเรียบร้อยเลยนะเลือกกับแบบจับกลุ่มก้อนจิตวิญญาณทั้งหมดนะคะก็พูดคุยกันเดี๋ยวฉันจะเกิดไปเป็นลูกเธอนะเดี๋ยวฉันจะเกิดไปเป็นแม่เธอเดี๋ยวฉันจะเกิดไปเป็นเพื่อนเธอเดี๋ยวฉันจะเกิดไปเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอเดี๋ยวฉันจะเกิดไปเป็น คนในสิ่งแวดล้อมของเธอไปเป็นหัวหน้าเธอไปเป็นลูกน้องเธอ ฉันจะเกิดไปเป็นคนรักเธอแล้วเดี๋ยวเธอทำให้ฉันอกหักนะ อะไรประมาณนี้ฉันจะได้รู้ว่าอกหักเนี่ยมันต้องรู้สึกยังไงมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะแบบเธอไปทำให้ฉันรักนะอะไรประมาณเนี้ย คือเรา ทำ soul contract ก่อนลงมาเกิด เราเลือกแล้วนะคะมันเป็นความเข้าใจผิดถ้าเราเข้าใจผิดเข้าใจใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเลือกเกิดไม่ได้นะเราอะเลือกแล้วก่อนเกิดค่ะเราเลือกแล้วว่าเราจะให้จิตวิญญาณเนี้ยมาเป็นพ่อเราแม่เราคนเนี้ยลูกคนนี้มาเป็นแบบเป็นบทเรียนของเราเขาจะต้องทำให้เราอกหักเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ที่จะรับมือเติบโตในจิตวิญญาณเพื่อมันเป็นละครที่เราแบบ กำหนด ตัวละครมาว่าตัวละครเนี้ยจะเกิดขึ้นในชีวิตเรานั่นคือจักรวาลที่เราสร้างขึ้นมา เราหยิบยกตัวละครต่างๆจากจิตวิญญาณดวงต่างๆแล้วเราก็ทำคอนแทคกันและเราก็ต่างลงมาเกิด แล้วเราก็เลือกประเทศเอง เราเลือกจังหวัดเองเราเลือกเองทุกอย่าง เราเลือกที่จะมาเจอเหตุการณ์ต่างๆแต่ กฎก็คือถ้าคุณจะลงมาเกิดคุณต้องลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ คอนแทคไว้หรือจำไว้แต่จะมีสัญญาณจากจักรวาลที่มาบอกคุณมาย้ำเตือนคุณเป็นระยะระยะแต่ด้วยความที่เราแบบลงมาแล้วเรามัวแต่วุ่นวายเราเจอความเชื่อเราเจอคนรอบข้างนะคะ ปลูกฝัง สิ่งต่างๆลงมาจนทำให้เราลืมสิ้นตัวตนที่แท้จริงลืมสิ้นบ้านที่แท้จริง และเราก็ไม่ได้ลงมาแค่ชาติเดียวเราไม่ได้ลงมาแค่แป๊บเดียวเหมือนตอนที่เราตั้งใจที่จะมาเกิดครั้งแรก เรามาแล้วเราก็หลงยาวเลยค่ะหลายสังสารวัฏเป็นแสนแสนกับแสนแสนกันที่เราเวียนว่าย นะคะลงมาเที่ยว ไปเที่ยวพบเทวดาบ้างเป็นมนุษย์บ้างไปเป็นสัตว์บ้าง เป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนรวยบ้างคนจนบ้างคนพิการบ้างเป็นมาแล้วทุกอย่างค่ะ เรียนรู้ทุกประสบการณ์แล้ว นะคะ จึง มี เรียกว่ามีจิตวิญญาณนะคะดวงหนึ่งนะคะซึ่งก็ เหมือนกับขอลงมาเกิดมาเพื่อที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะคะซึ่งพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้นะคะที่ท่านนิพพานไปในยุคของพวกเราที่ทันเนี่ย พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะคะก็ เกิดมาเพื่อตรัสรู้สิ่งเดียวกันตรัสรู้สิ่งที่เรียกว่าอริยสัจสี่นะคะก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์หนทางที่เรากลับสู่บ้านเรา มาตรัสรู้เรื่องนี้เพื่อที่จะบอกเราว่าอุ้ย ที่ที่เธอมาอยู่เนี่ยมันเป็นโลกสมมุตินะ จริงๆที่เนี่ยไม่ใช่บ้านของเธอจริงๆที่เนี่ยไม่ใช่ที่ที่เธอควรมา ถ้าเธออยากหลุดพ้นจากความทุกข์ก็คือเธอต้องกลับบ้านโดยท่านก็ให้แนวทางไว้โดยการปฏิบัติเนาะโดยการต้องปฏิบัตินะคะก็คือมรรคมีองค์แปดเนาะหรือเรียกสั้นๆศีลนะคะสมาธิปัญญาหรือย่อๆเลยคืออานาปานสตินะคะก็คือการทำสมาธินะคะจนถึงขั้นเราไปนิพพานหรือว่าหนทางสู่วิมุตติไปประมาณนั้นหรือว่าถ้าเรียกในทางสากลก็คือกลับนะคะที่เก่าที่เรียกว่า SE หรือ Source Energy เพราะเราคือพลังงานกลุ่มก้อนตรงนั้นนะคะซึ่งพระองค์เมื่อปรินิพพานแล้วพระองค์ก็อยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงนั้นและเราก็สามารถที่จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะเช่นเดียวกับพระองค์ได้ถ้าเราประพฤติปฏิบัตินะคะอันนี้ก็คือความเชื่อมโยงนะคะที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราเลือกเกิดไม่ได้นะคะมันเป็นความเข้าใจผิดจริงๆเราเลือกมาแล้วก่อนเกิดแต่ว่าเราจำไม่ได้แล้วเราก็ลงมายาวเลยค่ะหลายแสนหลายกัปหลายภพชาติหลายแสนชาติที่เราลงมาจนเราลืมสิ้นตัวตนที่แท้จริงของเราจิตวิญญาณของเราหรือเรียกภาษาที่เป็นสากลว่า higher self เรา จะเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของเรานะคะซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่จะเป็นครูในที่จะมอบความรู้นะคะให้กับเราความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาขั้นสูงนะคะก็เราก็ทำสมาธินะคะเราถึงจะเชื่อมต่อกับ higher self ได้กับจิตวิญญาณของตัวเราได้นะคะ ก็จะเป็นหนทางที่เราจะกลับบ้านได้นะคะบ้านที่หมอน้ำเรียกว่าบ้านของจิตวิญญาณหรือว่านิพพานหรือว่า source energy นะคะที่สากลเขาเรียกกันนะคะก็หวังว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวหมอน้ำก็จะมีอะไรที่เป็นจะเอามาอธิบายให้ฟังเนาะว่า เราต้องรู้อะไรบ้างนะคะจากที่หมอน้ำได้ศึกษามาทั้งศึกษาเรื่องของศาสนาศึกษาเรื่องของกฎจักรวาลศึกษาที่เป็น ความรู้ทางสากลเนาะ ที่เป็นภูมิปัญญาขั้นสูง ก็จะนำมาแชร์มาแบ่งปันเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจในเรื่องของการเติบโตทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเพื่อที่เราจะได้แบบกลับบ้านเก่าเราสักทีเนาะ น่าจะเบื่อแล้วไหม <laughs> มาแบบอยู่ในสังสารวัฏนี้นะคะสุขสุขทุกๆสุขสุขทุกๆน่าจะแบบเพียงพอแล้วไหมโดยเฉพาะคนที่เป็นวิญญาณเก่าแก่เนาะโอโซก็น่าจะได้เรียนรู้มาเยอะมากแล้วจนรู้สึกว่าพอละ นะคะแล้วคลิปหน้าหมอน้ำอาจจะมาพูดเรื่องของ การ manifest ยังไงให้ได้ผลการ manifest ก็เหมือนกับถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันไม่ค่อยเพราะการสำแดงอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆเลยคือการเสกการเนรมิตการแบบปึ้งได้อะไรประมาณนี้นะคะทำยังไงนะคะเพื่อให้เราได้ฝึกใหม่จริงๆมันเป็นความสามารถของพวกเราดั้งเดิมเลยเพราะว่าแหล่งที่มาบ้านของเราเรามีความสามารถนี้ติดตัวแต่เราลืม ลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันเป็นกฎของการมาเกิดเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าFC นะคะท่านนั้นนะคะจะได้รับคำตอบนะคะจากบ้านของจิตวิญญาณเนี่ยคืออะไรนะคะบ้านของจิตวิญญาณก็คือนิพพานนั่นแหละนะคะที่พระองค์ชี้ทางให้เราไปนะคะหรือจะเรียกในทางสากลก็เหมือนที่หมอน้ำบอกเนอะ SE หรือ Source Energy นะคะคือแหล่งพลังงาน เป็นมหาสุญญตาขนาดใหญ่นะคะแล้วจริงๆแล้วพวกเราทุกคนเนี่ย จริงๆมาจากตรงนั้นมันไม่มีการแบ่งศาสนา นะคะตรงนั้นไม่มีศาสนา ตรงนั้นไม่มีเชื้อชาติตรงนั้นไม่มีการแบ่งประเทศไม่มีการแบ่ง ชนชั้นวรรณะใดๆเลยแต่มันเป็นกฎของการลงมาเกิดที่นี่ที่เราเลือกที่จะแบ่งเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ นะคะความแตกต่าง เป็นบทละครบทใหญ่เลยที่เราแบบสร้างขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้แบบ เผลอมาแล้วที่สร้างบทละครแบบให้ตัวเองแบบว่ารันทดสุดๆเลยนะคะแบบทำไมมันทุกข์แบบนี้เราสร้างบทละครมาแล้วข่าวดีก็คือเราสามารถนะคะสร้างบทละครใหม่ของตัวเราได้ตั้งแต่วันนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าชีวิตที่ผ่านมารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโสภามันไม่ค่อยมีความสุขมันไม่ค่อยแฮปปี้ตรงไหนที่เราอยากแก้ไขนะคะเขียนบทใหม่ให้กับชีวิตเราเริ่มบทนั้นได้เลยนะคะนี่คือข่าวดีโอเคก็พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้านะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆที่อยากได้คำตอบในเรื่องนี้นะคะโดยเฉพาะ FC ท่านนั้นนะคะหมอน้ำ ติดค้างไว้นะคะพบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้เราไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ